ต่อจากนี้ไม่ขอเคารพกันอีก พรี่ไพรวัลย์ วรรณบุตรได้ออกมาให้สัมภาษณ์ กรณีทนายอนันต์ชัย ไชยเดชนำหลักฐานการโพสต์ข้อความในเฟซบุ๊กมายื่นฟ้องต่อศาลอาญา วันนี้ 9 มิถุนายน 2566 แพร่ไพรวัลย์ วรรณบุตรได้สัมภาษณ์หลังจากกรณีทนายอนันต์ชัย ไชยเดช ประธานมูลนิธิทนายกองทัพธรรม และนายประยุทธ์ประเทศเนาทนายความมูลนิธิทนายกองทัพธรรมได้นำหลักฐานการโพสต์ข้อความในเฟซบุ๊กมายื่นฟ้องต่อศาลอาญาถนนรัชดาภิเษกเพื่อดำเนินคดีกับนายไพรวัลย์ วรรณบุตรและพวกรวม3คนเป็นจำเลยในฐานความผิดหมิ่นประมาทโดยการโฆษณา โดยแพรรี่กล่าวตอนหนึ่งว่ายอมรับว่าตอนแรกยังงงๆว่าทนายนั้นจะฟ้องเรื่องอะไรแต่ต้องนี้รู้แล้วว่าเป็นประเด็นพระอาจารย์ของเขาและเป็นเรื่องการสูบบุหรี่ โดยเป็นโพสต์ที่ให้ประชาชนทั่วไปเข้ามาแสดงความคิดเห็นได้โดยข้อความระบุว่าสอนทำไปด้วยสูบบุหรี่ไปด้วยทั้งที่รู้ว่ามันเป็นของเสพติดให้โทษเอาอะไรมามั่นว่าชนะกิเลสตัณหาคะ ลูกศิษย์นี่พักเถอะค่ะไม่งั้นจะจัดชุดใหญ่ให้อีกนะคะ ซึ่งแพรรี่ได้กล่าวต่อว่าตอนนี้ก็มีการเตรียมหลักทรัพย์เพื่อที่จะฟ้องกลับด้วยเช่นกัน เพราะในคำฟ้องท่อนหนึ่งที่หาว่าดิฉันมีการหมิ่นประมาทและเป็นการชี้นำซึ่งถือว่าคำฟ้องแบบนี้นั้นเป็นการใส่ความตน ส่วนกรณีที่แฟนคลับอีก2คนที่ถูกฟ้องร่วมกันนั้นก็ไม่ได้รู้จักกันเป็นส่วนตัวแล้ว ก็ไม่เคยพูดคุยกันเป็นส่วนตัวเพราะเพจนั้นมีคนติดตามตั้ง3ล้านกว่าคนจึงไม่มีทางที่จะรู้จักหรือพูดคุย ส่วนกรณีในอดีตที่เคยนับถือและเคารพทนายอนันต์ชัยที่เคยออกมาช่วงชี้แนะในเรื่องของกฎหมายตอนนี้ไม่มีความเคารพแล้วเพราะเอาแต่ไม่ยึดหลักแต่ไปยึดคนก็ถือว่าคนแบบนี้คาดหวังไม่ได้แล้วอะไรที่เคยเคารพกันก็ต้องมาพิจารณากันใหม่ โดยช่วงท้ายผู้สื่อข่าวได้ถามว่าจะฝากอะไรถึงทนายอนันต์ชัยแพรรี่บอกสั้นๆไม่อยากเอ่ยถึงหรือฝากอะไรถึงแล้วต่อจากนี้ไม่ขอเคารพกันอีก